สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้พี่ฮีโร่มาที่หน้าจุดรับสมัครงานหน้าอมตะนครนะครับ มีงานเยอะเลย แต่วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะแบ่งไม่ให้คลิปมันยืดเยื้อยาวเกินไปเนาะ ผมจะแบ่งเป็นฝ่ายผลิตนะครับ ฝ่ายผลิตที่ เออเป็นว่าฝ่ายผลิตแล้วกัน วุฒิไม่สูงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งวุฒิปวสขึ้นไปนะครับ มา มาดูกัน เออ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานนะครับ ดูคลิปของผมเสร็จแล้วก็พยายามดูนะครับว่า ในนิคมอุตสาหกรรม ลูกหลานของเราควรจะเรียนด้านไหนนะครับ สาขาอะไรที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับ มา มาเริ่มที่ตำแหน่งแรกกัน วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Job Supply นะครับ Job Supply เป็นบริษัทของ Subcontract นะครับ แต่ว่าก็ยังมีการบรรจุอยู่นะครับ มาดูตำแหน่งแรกกัน ชื่อบริษัทว่าอามาซากิพายประเทศไทย จำกัดเฟสที่สามนะครับ ต้องการตำแหน่งผู้ช่วย ไอ ที นะครับ เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไหล่เพื่อใช้ประกอบเครื่องปรับอากาศจำสำหรับจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ ค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้างจะเป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อวันนะครับ ค่าเบี้ยขยัน หนึ่งถึงสาม เดือนได้ เก้าร้อย บาทนะครับต่อเดือน แล้วก็เบี้ยขยัน สี่ถึงหก เดือน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ เบี้ยขยัน เจ็ดถึงสิบสอง เดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เบี้ยขยัน หนึ่ง ปีขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน มีอาหารกลางวัน โอ ที ฟรีนะครับ มีให้ทานฟรี มีรถรับส่ง แล้วก็มีบรรจุเป็นพนักงานประจำนะครับ ประกันชีวิต หนึ่งแสน บาทนะครับ มาดูคุณสมบัติ อันนี้รับเป็นเพศชายนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี มีประสบการณ์ด้านการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ วุฒิก็ ปวช ปวส สาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่มีภาระด้านการศึกษานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว รายละเอียดของงานก็ทำงานวันทำงานปกติวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แล้วก็เสาร์เว้นเสาร์นะครับ ทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ โอ ที สี่โมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ วันหยุดประเพณี สิบสาม วันต่อปีนะครับ เงินออกเดือนละสองครั้ง ทุกวันที่ สิบห้า และวันสิ้นเดือน สนใจติดต่อสมัครได้ที่บริษัท Job Supply นะครับ Human ตีอะไร รีซอสเซลจำกัด หน้านิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร อมตะพลาซ่านะครับ ห้อง บี สิบสี่ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ ก็ประมาณนี้ ตำแหน่งวุฒิปวช ปวช ปวส นะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็น อันนี้ นี่ก็วุฒิมสาม คิว ซี มสาม เอาเป็น อันนี้อันหนึ่งแล้วกัน บริษัทไดอะโมเดิร์นเอนจิเนียริ่งประเทศไทยจำกัดเฟสที่สี่นะครับ ประกอบธุรกิจประเภทอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับตัวถังรถยนต์ บริษัทดีเมทนะครับ ค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้าง สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน ค่าอาหาร สามสิบห้า บาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที สามสิบ บาทต่อวัน ค่าค่ากะดึก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อวัน เบี้ยขยัน สี่ร้อย ห้าร้อย เก้าร้อย บาทต่อเดือน ประกันชีวิต หนึ่งแสน บาทนะครับ มีบรรจุเป็นพนักงานประจำ มีรถรับส่งตามเส้นทางที่กำหนดนะครับ เป็นรถตู้ คุณสมบัติก็จะเป็นเพศชายนะครับ วุฒิการศึกษามสามขึ้นไป อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไป สามารถทำงานล่วงเวลาได้ ผ่านการเกณฑ์ทหาร หรือได้รับการยกเว้นนะครับ เรียนรดมา เนี่ย รดก็สำคัญนะ รดสำคัญมาก รายละเอียดงานนะครับ ทำงานปกติวันจันทร์ถึงเสาร์ เสาร์เว้นเสาร์นะครับ กะเช้า แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ โอ ที สิบเจ็ดสองศูนย์ ถึง สิบเก้าห้าศูนย์ กะดึกทำงาน สองทุ่มถึงตีห้านะครับ โอ ที ตีห้ายี่สิบถึง เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ ได้ โอ ที วันละ สองชั่วโมง สามสิบนาที รอบการตัดวิกวันที่ สิบหกถึงสิบห้า จ่ายทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน วันหยุดประเพณี สิบสาม วันต่อปีนะครับ สนใจต่อที่บริษัท Job Supply Human Resources จำกัดนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ สาม แปด สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ อ๋อมีสาขาบ้านเก่าด้วย สาขาบ้านเก่าโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ สาม แปด สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ หรือว่าคุณอาร์มนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ นะครับ อันนี้ อันนี้เป็น คิว ซี รับสมัครฝ่ายผลิตสองคนบ่ บริษัท เอ ที เอ Casting Technology จำกัดเฟสที่เก้า ประกอบผู้ผลิตอลูมิเนียม ผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม นี่นะครับรูปแบบของตัวชิ้นงาน ค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้าง สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน ค่าอาหาร สี่สิบ บาทต่อวัน ค่า โอ ที สิบห้า บาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที วันหยุด สามสิบห้า บาทต่อวัน ค่ากะกลางคืน หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อวัน เบี้ยขยัน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ มีบรรจุเป็นพนักงานประจำนะครับ คุณสมบัติที่ต้องการคือเป็นเพศหญิงนะครับ แผนก คิว ซี วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไป อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ สามารถทำงานล่วงเวลาและเข้ากะได้ บุคลิกภาพดีนะครับ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ เว้นเสาร์ อ๋อ หยุด ทำงานเสาร์เว้นเสาร์นะครับ หยุดวันอาทิตย์ กะเช้าทำงาน แปดโมงถึงห้าโมงเย็น กะดึก สองทุ่มถึงตีห้านะครับ กะกลางคืนก็ สองทุ่มถึงตีห้า หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนกะหนึ่งครั้งนะครับ รอบตัดวิกวันที่หนึ่งถึงสิบห้า เงินออกวันที่ยี่สิบ รอบตัดวิกวันที่สิบหก สิ้นเดือนนะครับ เงิน เงินออกวันที่ห้านะครับ มีวันหยุดตามประเพณี สิบสาม วันต่อปีครับ สมัครก็อันเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็น ก็ผมคลิปนี้จะให้ดูสามบริษัทก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป โอเคนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ยังมีงานอีกเพียบนะ ขับโฟล์คลิฟต์ก็มีนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพบกับคลิปต่อไปนะครับ มีงานพนักงานประกอบชิ้นงานด้วย มีงานขับโฟล์คลิฟต์ มีงานเยอะครับ ฝ่ายผลิตก็มี โอเคนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ